สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมก็นำเอาเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังอีกครั้งนะครับ กับเรื่องที่คุณจะต้องเจอในชีวิตประจำวัน ผมเชื่อว่าหลายคนนะครับที่จะต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้และมีหลายคนทีเดียวนะครับพอเจอเหตุการณ์แบบนี้เข้าก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี เหตุการณ์ที่ผมจะนำมาพูดถึงวันนี้ก็คือว่าการที่เรามีคนใกล้ชิดเกิดมีปัญหากันเกิดทะเลาะกัน แล้วตัวเราเองเป็นคนกลางจะต้องทำอย่างไรดีครับ ถ้าเราไปเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันก็จะเกิดปัญหาเพิ่มขึ้นถูกไหมครับ หรือถ้าเราไม่สนอกสนใจเลย ก็จะมีปัญหาไปอีกแบบหนึ่ง ทั้งสองฝ่ายอาจจะเลิกคบเราไปทันที ถ้าอย่างนั้นเราจะทำอย่างไรดีเดี๋ยวลองมาติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับความรู้ที่ผมนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นั้นผมประมวลจากแหล่งความรู้ต่างๆนะครับแล้วนำมาเล่าผมเชื่อว่ามันจะเกิดประโยชน์กับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแต่ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปด้วยการกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยขอบคุณครับ เรามาพูดถึงวิธีการแรกกันดีกว่านะครับเมื่อคนใกล้ชิดของเรามีปัญหาทะเลาะกันนะครับ สิ่งแรกเลยที่คุณจะต้องทำก็คือว่าคุณ ต้องให้เวลาทั้งตัวคุณเองและคนที่มีปัญหากันนะครับ ในเมื่อทั้งสองฝ่ายมีปัญหากันนั้นคุณอย่าเพิ่งเอาตัวเองเข้าไปในสถานการณ์นั้นนะครับถ้าคุณยังไม่อยู่ในสถานการณ์ตรงนั้น พยายามถอยออกห่างจากสถานการณ์แล้วให้ทั้งสองฝ่ายออกห่างจากกันด้วยนะครับให้เวลามันผ่านไป แล้วพอเวลาผ่านไปนะครับทั้งสองฝั่งก็จะเริ่มใจเย็นลงเริ่มมีสติ เริ่ม ที่จะ มีความคิด ที่เป็นตัวของตัวเองลดลงนะครับก็จะมีเหตุผลมากยิ่งขึ้น เมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะครับแล้วเขาใจเย็นลงแล้วคุณค่อยทำหน้าที่ของคุณที่จะเป็นคนกลางนะครับค่อยแสดงออกว่าคุณยังคงเป็นมิตรกับทั้งสองฝ่ายอยู่ ในขณะที่เกิดปัญหาขึ้นนะครับ คุณ อย่าเพิ่งแสดงตัวตนอย่าเพิ่งแสดงความโกรธความไม่พึงพอใจออกมานะครับ เพราะว่าถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่ทั้งสองฝั่งมีปัญหากันแล้วคุณแสดงความไม่พึงพอใจออกมาอีกคนหนึ่งมันก็จะทำให้สถานการณ์แย่ลงนะครับ ในขณะเดียวกัน ถ้าสองฝั่งกำลังมีปัญหากำลังโต้เถียง กำลังทะเลาะกันนั้นคุณต้องใจเย็นให้มากที่สุดนะครับ แล้วคุณจะต้องพูด ด้วยวาจาที่ดีวาจาที่สุภาพอ่อนโยนกับทั้งสองฝั่งนะครับ ในขณะเดียวกันนั้น ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่ทั้งสองฝั่งมีปัญหากัน ตรงนั้นคุณจะต้องนิ่งต้องใจเย็นให้มากแล้วจะต้องเป็นคนกลาง ทำหน้าที่รับฟัง ทั้งสองฝ่ายนะครับ ในขณะที่รับฟังทั้งสองฝ่ายนั้น คุณอย่าเพิ่งตัดสินใจ อย่าเพิ่งเข้าข้างใดข้างหนึ่งก่อนนะครับ คุณจะต้องใช้เหตุใช้ผล เป็นผู้ฟังที่ดีครับ รับฟังความรู้สึก รับฟังความคิดเห็นของทั้งสองฝ่าย ให้เขาได้พูดออกมา ให้เขาได้แสดงออกมานะครับ แล้วหลังจากนั้น คุณค่อยหาวิธีการให้ทั้งสองฝั่งแยกออกจากกันก่อนนะครับ ขณะที่คุณกำลังรับฟังอยู่นั้น สิ่งหนึ่งซึ่งสำคัญมากที่หลายคนมองข้าม ก็คือคุณต้องพยายามที่จะแสดงให้เขาเห็นว่าคุณเข้าใจทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วแสดงให้เขาเห็นว่าคุณสนอกสนใจใส่ใจพวกเขานะครับ ในขณะเดียวกันก็แสดงออกให้เขาเห็นว่าคุณต้องการให้สถานการณ์ดีขึ้น ให้ทั้งสองฝั่งนะครับ หันหน้าเข้ามาพูดมาคุยกัน ปรองดองกันให้ได้มากที่สุดนะครับ หลังจากเวลาผ่านไปถึงเวลาที่คุณจะต้องแก้ปัญหาแล้วนะครับ คุณต้องหาทางที่จะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น ด้วยวิธีการต่างๆ ใช้ความคิด ใช้เหตุใช้ผล ใช้ความคิดอย่างสร้างสรรค์ ในการที่จะดึงคนทั้งสองฝั่งให้มารอมชอมกัน หาเหตุผลตรงกลางครับ ในความเป็นจริงของชีวิตคนเรานั้น ไม่มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่ชนะได้ตลอด และเช่นเดียวกันครับ ไม่มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่จะผิดพลาดตลอดไป เพราะฉะนั้นหลักการถ้าคุณให้ฝ่ายใดชนะ อีกฝ่ายหนึ่งย่อมโกรธย่อมไม่พึงพอใจ คุณจะต้องหาวิธีทำอย่างไรดีให้ทั้งสองฝั่งรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนสำคัญ รู้สึกถึงว่าคุณทั้งสองฝั่งนั้นชนะทั้งคู่ ตรงนั้นแหละครับสำคัญ วิธีการค่อนข้างจะยากสักหน่อยนะครับ แต่คุณก็สามารถทำได้นะครับ วิธีการที่จะทำให้ทั้งสองฝั่งพึงพอใจ วิธีการแรกที่ผมจะพูดถึงเลยก็คือว่าต้องพยายามที่จะรับผิดและขอโทษนะครับ ถ้าหากแม้ว่าคุณเห็นว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยต้องรับผิดชอบในปัญหาที่เกิดขึ้น หรือปัญหาที่เกิดจากการทะเลาะกันนะครับ คุณต้องพยายามที่จะพูดให้เขาแสดงความรับผิดชอบออกมา แต่การแสดงความรับผิดชอบนั้นไม่ได้ทำให้เขาเสียหน้านะครับ แต่ตรงกันข้ามครับ คุณจะต้องพูดโน้มน้าวว่าถ้าปล่อยให้เหตุการณ์ล่วงเลยไป ความเสียหายที่เกิดขึ้น ตัวของเขาเองนั่นแหละที่จะเสียหายมากกว่า ตรงกันข้าม ถ้าคนที่ผิดในวันนี้นั้น กล้าที่จะยอมรับผิด กล้าที่จะขอโทษ มันจะทำให้สังคมและสิ่งแวดล้อม ดูว่าเขาเป็นคนดี เป็นคนมีน้ำใจ เป็นคนมีเหตุผล ตรงนี้แหละครับสำคัญ ถ้าคุณสามารถโน้มน้าวใจให้ผู้ผิด คิดได้ แล้วขอโทษได้ ยอมรับผิดได้ แสดงว่าคุณเป็นคนเก่งครับ หลักการนั้นผมเชื่อว่าผมไม่สามารถที่จะพูดให้คุณเข้าใจได้ง่ายมากกว่านี้นะครับ แต่ในขณะเดียวกันคุณเชื่อผมไว้อย่างหนึ่งว่า ในความรู้สึกของคนเราที่ทะเลาะกัน เพราะต้องการเอาชนะ แต่ถ้าเวลาผ่านไปได้ แล้วเขาใจเย็นได้ แล้วถ้าเขารู้ว่าตัวเองผิดอยู่ รู้ว่าถ้าดื้อรั้นต่อไป ก็จะยิ่งเกิดความเสียหาย โดยเฉพาะความเสียหายนั้นจะตกกับตัวเขา ตรงนั้นมันจะช่วยคุณสามารถที่จะทำให้เกิดความปรองดองขึ้นมาได้นะครับ แล้วสิ่งสำคัญมากก็คือคุณจะต้องรักษาความสัมพันธ์ ต้องพยายามที่จะสร้างสถานการณ์ให้ดีขึ้นนะครับ พยายามรักษาความสัมพันธ์โดยการเสริมสร้างความเข้าใจ และพยายามที่จะให้ทั้งสองฝั่งส่งเสริมสนับสนุนกันนะครับ ในทำในการร่วมกิจกรรมต่างๆ แล้วความสัมพันธ์นั้นถึงแม้เริ่มต้นมันจะมีปัญหาอุปสรรคบ้าง มันไม่สามารถจะลบรอยร้าวได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นัก แต่ถ้าสองฝั่งยอมมาจอยกันและปรับความเข้าใจ มาร่วมแรงร่วมมือร่วมใจกัน อย่างน้อยที่สุดชีวิตของคุณก็จะมีความสุขเพิ่มมากขึ้น แล้วในขณะเดียวกันนั้น ถ้าทั้งสองฝั่งเป็นเพื่อนใกล้ชิด เป็นเพื่อนร่วมงาน ก็มีโอกาสที่จะทำให้งานนั้นประสบความสำเร็จ มีความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นได้นะครับ เพราะทั้งสองฝั่งนั้นจะรู้ใจกันมากยิ่งขึ้น จะเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น ถ้าทั้งสองฝั่งนั้นเป็นพี่น้องของคุณเอง ยิ่งง่ายนะครับ เพราะเมื่อมาปรับความเข้าใจกันแล้ว ทั้งสองฝั่งก็จะรู้ขอบเขตของตัวเอง ในการที่จะใช้ชีวิตนะครับว่าทำอย่างไรอีกฝั่งหนึ่งถึงจะพึงพอใจนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณที่ช่วยกันแชร์คลิปนี้ให้กับกัลยาณมิตรของคุณ และหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ต่อคุณทุกคน พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ